สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นเปียโนไฟฟ้า แปดสิบแปด คีย์นะครับผม Pastel Pop แปดสิบแปด นะครับผม อ่า ยี่ห้อ Pastel นะฮะ เป็นสินค้ามาใหม่นะครับผม อ่า วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆเนาะ ตัวนี้นะครับ ความพิเศษก็คือที่เห็นกันเลยนะครับผม อ่า ตัวลิ่มนะครับจะกดหนักเบาได้นะครับผม อ่า นี่ครับกดหนักเบาได้ครับ อ่า แล้วก็จะมีไฟที่ตัวลิ่มด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับผม อ่า เมื่อสักครู่ที่ตอนต้นคลิปก็จะเป็นเพลง demo ในตัวเครื่องนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็จะมีไฟวิ่งตามลิ่มนะครับผม เปลี่ยนเพลงได้นะครับ เราก็มาหมุนตรงนี้นะครับ อ่า ก็ความพิเศษอีกอย่างก็คือตัวนี้จะเป็นระบบชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม ชาร์จแบตครั้งหนึ่งนะครับ ใช้งานได้ หก ชั่วโมงนะครับผม อ่า พกพาไปไหนมาไหนสะดวกนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ ในชุดก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะครับผม อ่า บอกรายละเอียดต่างๆนะครับผม ว่าใช้งานแบบไหนนะครับ ในเรื่องของเสียงและจังหวะนะครับผม รหัสอะไรนะครับ มีบอกนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์ชุดชาร์จนะครับผม อะแดปเตอร์แบบนี้เหมือนที่ชาร์จมือถือนะครับ อ่า แล้วก็เป็นสายชาร์จนะครับผม อ่า สายชาร์จหัวตัวนี้เป็นหัว Type C นะครับผม อ่า แล้วก็เป็น stand โน้ตแบบนี้นะครับ แข็งแรงนะครับผม อ่า ที่สำคัญก็จะมีตัวนี้ให้นะครับผม เป็นตัว sustain นะครับ ที่เหยียบนะครับผม เดี๋ยวผมลองกดแบบไม่ได้ไอ้นี่นะครับ ไม่ได้เหยียบนะครับ จริงๆใช้เท้าเหยียบนะครับ แต่อันนี้ของใหม่เนาะ ผมขออนุญาตใช้มือนะครับ อ่า อันนี้ไม่ได้เหยียบนะครับผม ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ เพราะว่ามีลำโพงซ้ายขวาในตัวเนาะ อ่า เดี๋ยวผมลองเหยียบดูนะครับ อ่า กดดูนะครับ อ่า เนี่ยครับ อ่า มันก็จะได้ความกังวานเพิ่มขึ้นนะครับ มีแถมให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญเลย จะเป็นกระเป๋านะครับผมที่ตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับ กระเป๋าเล็กไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าความพิเศษอีกอย่างของรุ่นนี้ก็คือสามารถพับได้นะครับผม นี่ครับจะมีตรงกลางนะครับ เราสามารถพับครึ่งได้นะครับผม อ่า ก็หน้าจอเป็นไฟ แอล อี ดี สวยงามชัดเจนนะครับ ปุ่มใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปก็ไลน์มาสอบถามหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ ว่าแบบเปลี่ยนเสียงยังไง ลูกเล่นต่างๆใช้ยังไงนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นคลิปแบบอธิบายคร่าวๆสั้นๆเนาะ เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ มี metronome นะครับผม อ่า metronome มีหลายแบบเลยครับ อ่า ประมาณ สี่ แบบครับ metronome ก็มีเสียงแทรกบ้างอะไรบ้างนะครับ พอดีผมใช้มือถือตั้งแล้วก็อัดเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือจะได้ได้ยินเสียงแบบ อ่า ไม่ได้ตัดต่อเนาะ เป็นมือถือเครื่องเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเสียงดูนะครับ เปลี่ยนเสียงก็มาที่โทน แล้วก็กดค้าง แล้วก็หมุนที่ volume ครับ อันนี้เสียงเปียโน หมุนไป อ่า อ่า มีออร์แกนด้วยครับ พวกเสียงสตริงก็มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะมีจังหวะในตัวเครื่องนะครับผม อ่า แอบมีจังหวะไทยๆด้วยนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถทำเพลงบนคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ต่อ มิดี้ได้นะครับผม ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะกับเปียโนไฟฟ้า Pastel Pop แปดสิบแปด Key นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับผม สงสัยข้อมูลก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอก มีเอฟเฟกต์ด้วยครับ อ่า นี่ครับ
No. Oh.
อ่า กดคืนมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวทิ้งท้ายผมจะได้เป็นเสียงเปียโนสักท่อนหนึ่งเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ลาไปก่อนนะครับผม กับเปียโนไฟฟ้า Pastel Pop แปดสิบแปด Key นะครับ สวัสดีครับ